ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ ตอนนี้เรามายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคือถ้ำอะไรนะครับ <laughs> ทีมงานก็จอดรถตรงนี้ครับ ซึ่งนี่ ถ้ำแห่งนี้ก็ อยู่ตรงนี้ครับ จริงๆเราขับรถผ่านนะแต่ว่าคือเราไม่รู้ว่ามันคือถ้ำอะไรนะครับ แต่ว่าข้างในถ้ำนี่ก็ นะครับ จริงๆมีการต่อไฟเข้ามานะ โอ้ในถ้ำเย็นมากครับ ซึ่งภายในถ้ำก็จะ มี พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยนะครับ เยอะมากๆ นี่ หินงอกหินย้อยตัวนี้ยังไม่ตายนะผมแต่ว่า นี่ พวกนี้คือหินที่ตายแล้วนะครับหินที่ตายแล้วก็คือมันจะไม่มีการ ขยายใหญ่กว่านี้นะครับก็คือมันไม่มีน้ำหยดลงมาใส่เนาะ นี่ โอ้คิดว่าฝั่งนั้นน่าจะ มีทางทะลุไปนะครับ นี่หินงอกหินย้อยเยอะมากครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟนะครับผม โอเค นี่เป็นเหมือนเสาเลยนะครับ แต่ว่าจุดนี้นี่ไม่มีคนดูแลนะครับ นี่ในถ้ำก็จะ มีเป็น พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งด้านหลังก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนนะ มุมนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็น เหมือนถ้ำเข้ามาแล้วก็มีหินงอกหินย้อยนะครับ นะครับทีมงานยังอยู่ หน้าถ้ำนะครับ อากาศข้างในถ้ำคือเย็นมากครับผมคิดว่าน่าจะ เกิดจาก ลมที่พัดมาจากฝั่งนั้นครับก็คือมันเป็นเหมือนช่องลมเนาะ ที่พัดเข้ามาทะลุถึงฝั่งนี้นะครับ นี่ครับข้างในถ้ำเนี่ยมีหินงอกหินย้อยเยอะมากครับ จริงๆถ้ำแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ ติดกับถนนเลยนะครับผม ถ้าขับรถมาก็ จะมองเห็นเลยฮะแต่ว่าคือถ้าไม่สังเกตก็น่าจะขับรถผ่านเนาะ อาจจะคิดว่าไม่มีถ้ำนะครับ นี่เป็นทางไปครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอรอทีมงานก่อนนะครับ นี่สวยมากฮะ
มันจะเป็นแสงทะลุอีกฝั่งหนึ่ง
มาครับผมตอนนี้ทีมงานตามเข้ามานะฮะแล้วอ่านคุณลงป่าไปนะฮะ
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วนะ
ไปเลย
นี่ครับอันนี้ก็เป็นหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายนะผม นี่ก็สามารถที่จะใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ว่า
เข้าไปเลย
ส่วนใหญ่เนาะที่อยู่ด้านบนจะเป็นหินที่ตายแล้วนะครับ
ครับจรัญ คุณเจออะไร
โอ้มันทะลุอีกฝั่งนึงอีกอันนี้
เรา
เขาอีกฝั่งนึง
เอาวันนี้ผมชี้ให้ดูแล้ว
ฝั่งนู้นก็ลงมาได้ครับผม
โอ้
โอ้โห ไม่มันไม่ไฟมีแย่นะ ยืมนี่ไฟฉาย ทางนั้นเขาเดินไปก่อนนะมีไฟฉาย นะตอนนี้เดินก่อนเนาะมีไฟฉาย ผมไม่มีไฟฉายนะ
เดี๋ยวจะรัน อันนี้เหมือนอะไรเนี่ย
แท่นหินอะไรสักอย่าง เรามาหลายคนเราไม่ต้องกลัว
นี่ครับ
ถ้าเจออะไรก็เจอด้วยกันครับ
พามีกับคุณนี่อยู่ด้านนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นมาด้านนี้นะครับผม นู่นฮะฝั่งนั้นคือเห็นเป็นเหมือนแสงสว่างนะครับน่าจะเป็นทะลุออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ผมคิดว่าในช่วงหน้าฝนนี้ น้ำน่าจะท่วมเต็มทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นทานน้ำเก่านะ มีรากไม้ทะลุออกมาถึงนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ที่พระท่านน่าจะมา นั่งทำสมาธินะครับ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้คือพระท่านจะมา อยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี่คือพระท่านไม่อยู่แล้วเนาะ
มันเดินไม่ได้แต่ว่า ทะเลเก่า เฮ้ย โอ้โหสวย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 เหมือนปะการังเนาะว่า
ครับเป็นทางน้ำเก่านะครับผม โอ้มาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ โอ้ นี่จุดนี้ตันแล้วนะฮะไปต่อไม่ได้ละ จุดนี้เราไม่รู้จักชื่อถ้ำนะครับว่าคือถ้ำไหนเนาะแล้วก็ ไม่รู้จะถามใครนะครับเนื่องจากว่า ไม่มีชาวบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับ ครับออกมาฝั่งนี้ก็จะ เป็นป่าแล้วครับแล้วก็เป็น แนวเขานะครับผมนี่อันนี้คือออกมาก็จะเจอเป็นแนวเขานะครับ โอ้ป่าทึบมากครับ แล้วก็อากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะฮะ
คนมาอยู่เนาะ
โอ้เย็นมากมันเป็นช่องลมครับผม
ผมว่าเข้ามาไม่ได้ครับผมว่า
ไม่ได้ผมเข้าไปได้ต้น นี่หินย้อย
เป็นหินย้อยลักษณะแปลกๆนะครับ
หินย้อยสวย โอ้โห อยู่เยอะครับวันนี้
เมื่อก่อนเขาน่าจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะแต่ว่า ในช่วงโควิดนะครับมันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเขาก็เลยไม่มีใครดูแลแล้วครับนี่ มีการต่อไฟเข้ามาด้วย
มีครับผม
นะครับหินงอกหินย้อยตามผนังฮะ
ไม่มีความชื้น
ทางนี้เป็นเหมือนทางเดินเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะผมไม่รู้ว่า ทางนี้จะไปได้ถึงไหนนะครับแต่ผมเห็นรอยเหมือนรอยเท้า วัวรอยเท้าควายนะครับ
ประตูสู่โรงแรม
มาดูด้วยกัน
โอ้เย็นเนาะ
โอ้มันเป็นน้ำประตูไม้
นี่
ไอ้ไฟฉายมัน
ทีมงาน
โอ้โห เหมือนประตูมิติเลย โอ้โห มีใครบอกให้มาไหมเนี่ยมาเองเนาะ
โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนโพรงนะครับคุณละนี่ แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะทะลุไปทางนั้นอะ
อ๋อ มาผมไปก่อนผมมีไฟฉาย มาตามมาทางนี้
มันจะไปทางไหนดี
โอ้แมงมุมเลยตัวบักใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มากครับผม
เฮ้ยแมงมุมนะ
แมงมุมใหญ่มากเฮ้ยไปแล้ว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 
ตัวเท่าฝ่ามือเนาะ
ป๊าด2 นิ้วได้บ่นะแมงมุมตัวใหญ่ก็เรา
ตัวบักใหญ่ครับผม
ไปทางไหนนี่
ตรงเลย
ซ้ายหรือขวาทางนี้ก็ไปได้นะนี่
ไปได้ปะ
คุณจะไปไหนครับเอาดีๆ
ได้นะนี่
ทางนี้ก็ได้
ไปดีๆไปทางไหนเอา
ทางนี้ทางตันเลย ตันแล้วนี่
เหรองั้นไปทางนี้แล้วไป
ไปนี่นะครับผม ทำไมผมต้องเดินหน้าเลย
ปกติคุณก็เดินหน้าอยู่แล้วนะครับผม
คุณหน้าตาดีสุดครับผม
อ๋อนี่โอ้เป็นช่องเหรอรู้เลย
อ๋อมันเป็นช่องมาตรงนี้ได้ นี่ไงนี่ไง
โอ้โหอันนี้ก็ช่องเลย
คนละโลก
เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันไปไม่ได้แล้วนี่มันไปได้แค่นี้นี่
อืม
สุดแล้วใช่ปะ มันเป็นเหมือนทางน้ำเนาะ
อ๋อมันเหมือนช่องน้ำครับผม ที่มีเสือด้วยครับ โอ้มีเสือเลยครับนี่
มัน
เสือใครเอามาทิ้งครับ
มันลอยมาตามน้ำ
น่าจะไหลมาตามน้ำ เอ๊ะแต่ ใช่เหรอ
แมนบอแมนบอ ลอยตามน้ำเขาที่เป็นจังซี่
ด้านบนก็สูงครับผม สูง 3-4 เมตรครับ
โอเคมันแคบแล้วไปแล้วไปไม่ได้แล้วมั้ง
ไปไม่ได้นะครับผม
ไป สุดแค่นี้ครับผม
กลับดีกว่าครับผมเดี๋ยว เจออะไรเนี่ย
ป้าพามีวิ่ง หนีคุณละนี่ฮะ
โอ้โหมีคุณรันนี่อย่างเดียวเนาะ
โอ้โห เราก็เข้ามาทุกที่ทุกเรียนเนาะ
คุณพาผมเข้าผมก็เข้าแล้ว
ไม่ผมเคยถามชาวบ้านอยู่เขาบอกว่าเข้ามาเที่ยวได้ถ้าไม่กลัว
อืม ผมก็กลัวแหละผม
เมื่อก่อนจะมีชาวบ้านพาเดินเที่ยวนะเขาก็จะแนะนำ ว่าเป็นสถานที่แบบไหนแต่ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านน่าจะไปประกอบอาชีพใหม่หลังจากโควิดเข้าเนาะ2 ปีกว่า ชาวบ้านก็เลยโอ้ นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่มาก็เลย ไม่มีใครดูแลแล้วตอนนี้
โอ้ไม่ใครดูแลเนาะ
ไม่แต่บุญแต่ทุกปีเนี่ยเขาจะจัดงานสงกรานต์อยู่ตรงนี้นะ
เขา เขาน่าจะมีประเพณีครับ
อ๋อสงกรานต์อยู่ตรงนี้เป็นเหมือนที่
ใช่เขาจะจัดงานสงกรานต์แล้วก็เขาจะส่งน้ำพระอยู่ด้านในนี่
โอ
เคย้จัดทุกปีเราบอกว่าเดือนสงกรานต์มาเด้อเราอะ ตอนที่ผมถาม
โอเคครับผมถ้ำระหว่างทางก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ รู้จักชื่อถ้ำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะเจอกันใหม่พีนะครับผมไปแล้วครับ